เราจะลองชิม croissant ใน Amsterdam หลาย ๆ สาขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ปูก็จะพามาชิม croissant นะคะ ตอนนี้มาร้านแรกเป็นร้านที่แฟนปูเขาแนะนำมาว่าอร่อยมากใน Amsterdam ตอนนี้กำลังรอน้องนินที่จะมาร่วมจอยคลิปกับปูด้วยในการที่ เราจะลองชิม croissant ใน Amsterdam หลาย ๆ สาขาเลยค่ะ Mag ik croissant alsjeblieft? Vier croissant. ได้มาแล้วระหว่างรอหนูนินได้มา4 ชิ้น กำลังรอนางพร้อมค่ะ นางกำลังทาปาก มาสายมาสายต้องโดนปรับ
มาสายไปตั้งครึ่งชั่วโมงคุณพระ
ตอนนี้สาวนินกำลังเข้าไปซื้อค่ะด้วยกฎโคโรนาสามารถเข้าได้ทีละคน เขาเปิดเป็นกระจกไว้เลยนะคะ มีการนวดแป้งแล้วก็มีพับ croissant หรือว่าขนมปังตรงอีกมุมนึง ได้มาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้จะมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงมั่ง
ไซส์ใหญ่เท่าหน้า
เนาะใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ มี croissant แล้วก็ที่มันเป็นแฮมเป็นแฮมชีส
ลองเป็นแฮมชีสใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราลองที่ croissant ก่อน อันนี้พี่ปูอ่ะพี่ปูลองชิมแล้ว
ครัวซอง
ตอนที่ระหว่างรอนินซื้อ มันกรอบมาก คือแป้งข้างนอกอ่ะปูว่ามันกรอบนะ แล้วก็เนื้อเหนียวนุ่ม หอมเนยอยู่เนาะ แล้วก็ ไม่ค่อยหวานนะ แต่เนื้อแบบเนื้อเหนียวอะเนื้อ texture แบบว่าดูเนื้อ texture มัน เป็นยังไง
อันนี้ก็แฮมชีสนะคะ
หอมกลิ่นเครื่องเทศเนาะ
หอมออริกาโนอันนี้ให้ดูความชั้น มันโฟกัสตรงนี้ใช่ไหมคะ กล้องมันฉลาดฉลาด ถ้าอุ่นในหม้อทอดอ่ะ เรากินร้อนๆนี่ว่าน่าจะอร่อย
เนาะ air fryer ใช่ไหม
เพราะว่ามันมีชีสอยู่มันจะละลาย
ชีสแบบเป็นก้อนเลยอะอร่อยชิม croissant ยัง
ก็ชิมของพี่ไปแล้วไง
ว่าไงคิดว่าไง
อยากกินตอนร้อนๆอ่ะ
เนาะ
เนี่ยว่าต้องกินตอนร้อน
ต้องรอตอนร้อนๆแต่รสชาติที่ชิมก็ว่าได้แล้วเนาะ
ๆอืม
โอเคเดี๋ยวไปร้านถัดไปค่ะเจอกันร้านถัดไป
อู้ ไป อันนี้ไหม
ได้
เลอแปง
เลอแปงอะไรอ่ะ
สักอย่างเออ
เลอแปงโค
อืม
ไตดินเหรอโคไตดิน
ไม่รู้เหมือนกัน
ตามหาร้านที่สอง ร้านที่สองชื่ออะไรน้องนิน
เลอแปง something อ่ะ
<laughs> เลอแปงครัวติเดียน
อ่านออกแค่เลอแปง
ไม่รู้ใช่เปล่า เรามาเน้น croissant
เราไม่รู้ว่าเขามี fresh croissant ไหมอ๋อนี่ไง This is a plain one, right?
Yep.
ตอนนี้แบบ เป็น
This is plain, this is with almonds, this is chocolate.
Okay. For me, I would like to get this one, only one pieces, please.
And one for me.
Yeah.
Today is our mission to explore and try croissant.
Every croissant. Oh, yes, there you go.
You are the second shop.
Well, I hope. <laughs> Yeah, there are a lot of them. Yeah,
Yeah.
I know. Yeah, this is for us.
<laughs>
It's very, very common to have the croissants.
Yeah.
Yeah.
So I hope this is for your liking. At least it's organic, so that's good.
Yeah.
Yeah.
Yeah. ได้มาแล้ว croissant เดี๋ยวลองชิม มาแล้วร้านที่สอง อันนี้ข้างในร้านน่ารักมากเลย แล้วก็ไม่อยู่ไม่ไกลจากร้านแรกเนาะ
อันนี้เหมือนจะแฟบกว่าอันเมื่อกี้ไหม
ใช่ พี่ก็ว่าอันนี้มันดูแบบผอมเพรียว
มันอาจจะแน่นกว่าก็ได้นะแบบข้างในมันมีโพรงน้อยกว่าบี้ออกมา เนี่ยมันแน่นกว่า
มันแน่นกว่านะ แต่ความรู้สึกพี่นะ พี่ว่าร้านแรกเนื้อเหนียวกว่า
อืม แต่ว่านินชอบนี้มากกว่ามันหวานกว่า
ร้านแรก แต่หวานกว่า ใช่หวานกว่า
อืม
แล้วแต่คนชอบ แต่สำหรับพี่ตอนนี้พี่ยังชอบร้านแรกอยู่
เอาเหรอโอเคก็
แต่หอมเนยนะ รู้สึกเหมือนหอมเนยมากกว่าร้านแรกนะ
นินว่าร้านแรกหอมกว่า
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่ดมเทียบเลยไหม สิ
อร่อย
แต่ของร้านแรกอะ ความรู้สึกหลังจากที่เราเคี้ยวไปแล้วอะอร่อยกว่าร้านที่สองนะ
ใช่ไหม อันนี้เหมือนร้านแรกพี่ยังชอบร้านแรก
อืมอืม
เดี๋ยวลองร้านต่อไปสาขาที่3 เนาะ
อืม
อันนี้ไม่ได้อยู่ใน mission นะคะ แต่นางจะมาซื้อโดนัทให้แฟน ที่นี่โดนัทชิ้นละ2 ยูโร 50รูปหัวใจค่ะ น้องนินสั่งแต่หัวใจค่ะ
มันมีแค่นี้
เดี๋ยวเราจะไปขึ้น tram ไปสาขา เอ้ยไม่ใช่สาขา ไปร้านถัดไปเนาะ
เบอร์ 24
เบอร์24 ซึ่งมายังมา ตอนนี้แบบวิวดีมาก แดดออกด้วย
แดดออกน่าจะแค่5 นาทีแล้วก็หายไปเลย
เออ <laughs> วันนี้อากาศอยู่ที่กี่องศานะ
อันนี้คือลำไยเหรอ
ไม่ใช่ เงาะ
<laughs> เดี๋ยวทุเรียนจิ๋วแล้วเปล่า
อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ อากาศเท่าไหร่แล้วเขาบอกว่านี้แม็ก15
วันนี้อากาศ 15 อารมณ์แบบเหมือนสปริงแล้วว่าตอนเนี้ยเนาะ
ใช่
ใช่อากาศ
คือตอนแรกคิดว่า15มันจะไม่หนาว เพราะปีที่แล้วอ่ะ15ไม่หนาว
อืม
แต่ลืมไปว่าแถวเนี้ยมันมีลม
อืม อ๋อ
โคตรหนาวเลย
แต่พี่ว่าที่ในอัมน่าจะหนาวน้อยกว่าที่นอกเมืองปะ
ที่
ที่นินอยู่เมืองอะไรนะโทษ
เออ ไม่ของนินอ่ะมันอยู่ฝั่งตะวันออกมันไม่ติดทะเลไงพี่ปู
อ๋อ
ลมมันจะไม่แรงเท่ารอตเทอร์ดัมเดนฮาร์กหรือว่าแถวนี้อะค่ะ
อ่าฮะ ในการท่องเที่ยวมันจะทำให้เราได้เห็นอะไรเยอะเลย
เออตึกสวยนะ
พี่ปูปั่นจักรยานผ่านยังไม่เคยเห็นเลยตึกนี้มันจะเป็นโรงแรมคือเห็นว่ามันเป็นโรงแรมแต่ว่าไม่เคยเห็นไม่เคยสังเกตไอ้ต้นไม้เนี่ยดูดิต้นไม้แบบต้นใหญ่มาก
ไม่รู้ว่ากี่ขวบแล้วนะคะตอนนี้
อืมน่าจะอายุเป็นร้อยปีแล้วนะพี่ว่าเนาะ จนมันมาค้ำเหล็กไม่รู้ว่าเหล็กมันมีอยู่เพื่อค้ำต้นไม้หรือว่า
ไม่เขาตัดเหล็กออกเพื่อที่จะให้ต้นไม้มันออกไปไง
แต่ก็สวยดี
อาจจะเป็นกิมมิคของโรงแรม
เออ มาถึงแล้วไม่ใช่ร้านนี้นะ <laughs> เราก็มาลงนั่ง metro มาลงตรงดัมสแควร์
เราจะเดินเข้าไปในตรอก
ไป เราจะเดินเข้าไปในตรอกนี้ใช่ไหม
ไดอากอน
เดินตามหนูนินเลยค่ะ
ถามว่านินรู้ไหมว่าร้านไหนไม่รู้
ไม่มีทางหลงค่ะ ให้มองโบใหญ่ไว้เท่านั้น
เดินแล้ว โบเนี้ยเราจะใส่เวลาเรานัดคน
<laughs> จริง
เราจะได้ไม่หลงร้าน
ที่ร้านนี้ก็น่ารักอ่ะ
นี้เปล่า ใช่ใช่ก็ร้าน
อ้าวร้านนี้เหรอโอ้ยน่ารัก
เป็นวีแกนด้วย
วีแกนด้วยอ่ะนี่เป็นวีแกน
ร้านนี้เป็นวีแกนเกือบหมดเลย
จริงเหรอ
มี vegan choco เขาใช้มาการีนแทนเนยไหมถ้างั้นอะ ถ้าเป็นวีแกน
น่าจะเนาะเพราะว่าเนยมันเป็นนมสดส่วนผสมนมสดใช่ไหม
ใช่ มันเป็น dairy อ่ะ
เราก็ต้องรอกินนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอเข้าไปสั่ง
อืม
บรรยากาศร้าน
Medium. อันนี้เราแบบเป็น number four อ๋ออันนี้คือ French toast เหรอ
French toast ก็ดูน่ากิน มันดูเหมือนของปลอมเลยนะ <laughs> แต่ละอัน
มันไม่เห็นเหมือนในเกม
บ้าเกมของจริงมันจะเหมือนกันได้ไง
คือในเกมเป็นอีกแบบนึง
เคยกินร้านอันเนี้ยมันจะมีร้านหนึ่งเดี๋ยวไว้
ค้าไข่เหรอ
ใช่มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเขาเรียกปานัสต้านาพาสต้าใช่ไหมนาพาสต้าชื่อมัน
ไม่รู้
มีร้านหนึ่งที่อัมสเตอร์ดัมข้างบนแต่ว่าตอนนี้มันโควิดไงมันปิดไว้วันหลังมันเปิดแล้วพี่จะพาไปกินแล้ว
อ๋อ ได้ได้
ร้านนั้นมองเห็นวิวอัมสเตอร์ดัม360องศาเลย
โอ้ยเลิศว่ะ
Have your croissant normal of alleen vegan. Okay, ik wil crack a normal twee. Yeah, maar kan je what is called that word I forgot. <laughs> Separate.
เอาปัด เอาปัด
<laughs> Ik ben Viking กินเล่เลย Dank u wel, fijne avond.
Thank you.
ร้านที่3ของวันนี้ชื่อร้าน
The last caramel
The Last Caramel yeah
ถ้าผิดก็ให้คนดัชมาแก้เอง
อันนี้ไม่มีเขาไม่มีแบรนด์ที่ถูก
เพราะว่าเขาประหยัดงบช่วงโควิดนะ อันนี้พูดเล่น
<laughs> เลย
อันนี้ไม่รู้ว่าทำไม
แต่ร้านเขาน่ารักเนาะร้านน่ารัก
เออร้านเฮ้ยอันนี้แบบสวยอะ
นี่หน้าตา
เราว่ามันสวย
นี่
ต้องแบบต้องเทียบกับหน้าเราอะว่าแบบมันใหญ่
มันก็ใหญ่เนาะ หน้าเราเล็ก
หน้าเราอะเรียวสู้ croissant ไม่ได้
ลมแรงมากเอ้ยอันนี้สัมผัสแบบว่าความเหนียว
โอ๊ย จะบอกว่า
มันปลิวใส่หน้าใช่ไหม
มันปลิวเข้าหน้านี่เลย
<laughs> ฉีกแล้วพี่ว่าสัมผัสมันคล้ายๆเหมือนร้านแรก
อ่า
แต่ว่าเหมือนมัน
มันกลวงกว่า
พวงกว่าร้านแรก
อ่ะกรอบไหมเฮ้ยกรอบอยู่
ก็ครบอยู่นะแต่ร้านแรกยังในดวงใจพี่อยู่อ่ะ
อันนี้หอมเนยมากเลยอ่ะ
ก็ถือว่าอร่อยเลยนะพูดถึงอ่ะ
อืม
ร้านหนึ่ง
ร้านสามร้านสองอืม
ร้านสามร้านสองที่หลัง คิดตรงกัน เพราะว่านินเปลี่ยนใจแล้วตอนแรกนินบอกว่าร้านที่สองอร่อยพอไปสักพักนางบอกว่า
อืม
ร้านหนึ่งอร่อยกว่า
ใช่ เพราะว่ามันมีรสชาติที่แบบ ตอนจังหวะที่เราจะกลืนอะเหมือนว่ามันไปโดนปุ่มรับรสที่อยู่ด้านในอะมันก็แบบ อันสองสู้อันแรกไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อไปไปร้านที่สี่ของวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะมาถึงแล้วร้าน The Bakkers Winkel ร้านนี้เป็นชื่อภาษาดัช
แสงกำลังสวยเลยเนาะตอนร้านจะปิดอะแสงสวยสวย
ใช่ แสงพระอาทิตย์จะตกดินร้านนี้ได้กี่ดาว
ทุกร้านอะ4.5หมดยกเว้นร้านแรก4.8
อืม
ถ้าต่ำกว่า4เราไม่ไปนะคะเพราะว่าเหนื่อย
อืม
น้องชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไร
Hello Ik wil graag twee croissant.
Plain.
Plain, ja.
Is it off?
Nee, off. Oh,
Ah,
jammer. Oké, dan dankjewel. Volgende keer.
Dankjewel.
Ja.
แสดง
โอ้ยแก๊งนั้นขโมยของเราไปเหรอ
ไปปล้นไหม
<laughs> ถ้ากับว่างั้นร้านนี้เราไม่
อ่า
ได้ชิมร้านนี้เราไม่ได้ชิมนะคะเพราะว่าหมด
นบค่ะ
อ่ะร้านต่อไปอยู่ที่ไหน
น่าจะร้านสุดท้ายของวันนี้แหละ The Burger Centrum
จริงๆมุมตรงเนี้ยตึกตรงเนี้ยตึกตรงนี้ตึกตรงนี้คือมุมยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวจะไปนั่งฝั่งตรงนี้เพื่อที่ถ่ายรูปของมุมทางนี้ นึกออกปะ
แต่เราจะแปลกเพราะว่าเราจะถ่ายจากตรงนี้ <laughs> แล้วเราจะเดินไปถ่ายตรงนั้นไหมไม่
เออ <laughs> ไม่
เพราะว่าคุณสามารถ
ป่ะ เราจะไปทางอื่น
หารูปเหล่านั้นได้ตาม
อินเทอร์เน็ตเยอะ Google นะเยอะแยะเลย
Google นะ มันจะมีร้านช็อกโกแลตอะของโทนี่แต่ว่ามันปิดอยู่
แฟนเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าช็อกโกแลตของโทนี่อ่ะคือมันจะเป็น ส่วนรายได้ส่วนหนึ่งมันจะไปช่วยเหลือพวกคนที่เขายากจน
อ๋อ
แล้วก็เหมือน เงินไปช่วยเหลือพวกที่เขาเก็บเหมือนคนแอฟริกันหรืออะไรที่เขาเก็บเม็ดโกโก้ด้วยเออแล้วก็อร่อยด้วยนะพี่ก็ว่า
อ่าอ่า โกโก้เออเออ ใช่ใช่
แต่ราคาก็จะสูงนิดนึง
มันมีแบบ custom ด้วยอะที่แบบเราสั่งทำแล้วก็แบบถ้าจะไม่ผิดช่วงปีใหม่อะ
เออ อืม
มันจะให้เราเขียนอะไรสักอย่างอะเราเครื่องมันก็แบบจะลงไปหล่อตัวช็อกโกแลตได้
อืม อ๋อ
อีร้านเนี้ยคนเยอะไม่เคยเปลี่ยนแปลง
พี่ไม่เคยลองกินเลยนะ
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยเวอร์วัง
เพราะว่าจริงๆแถวบ้านตรงโซนที่เราอยู่มันก็มีร้านปาตัดเยอะแยะ
หาง่ายกว่าห้องน้ำอะ
แต่อย่างว่าแล้วมันเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวไง
คือจริงๆอะมันมีอีกร้านหนึ่งชื่อ Reach Atelier
อือหือ
ซึ่งร้านนั้นน่ะ มันเป็นเฟรนช์ฟรายที่มันจะ top up แบบพวกส้มตำของไทยอ่ะเขาก็เอาไป top up บนเฟรนช์ฟรายนะ แล้วก็แบบ
เหรอเพิ่งเคยได้ยินนะ
อร่อยมากพี่ปู
เออไม่เคยลองอ่ะ
อร่อยแบบโคตรอร่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมสาขาในฮอลแลนด์มันเจ๊งไปแล้วสองอันเออ
อ่าฮะ อาจจะไม่ถูกปากคนฮอลแลนด์หรือเปล่า
ต้องลองเดี๋ยวคราวหน้าเราไปเดนฮาร์กเราไปลอง
โอเคเออต้องมี trip ไปเดนฮาร์ก
คือตรงเนี้ยวันปกติมันจะแน่นแบบเราเดินไม่ได้อ่ะ
ใช่ ตรงนี้จะเป็นจุดแบบว่านักท่องเที่ยวคือ popular มาก ถ้าใครเคยมาเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะน่าจะจำได้
มากๆ
ตรงนี้มันจะเป็นไบเยนคอฟเขาจะเป็นห้างดัง
อารมณ์พารากอนแบบขายแต่ของไฮโซ
อืม ใช่
เคาน์เตอร์แบรนด์อะไรพวกนี้แต่ว่าเราอ่ะชอบมาเพราะว่าชั้นบนมีห้องน้ำฟรี
ใช่ ใครเข้าห้องน้ำต้องไปที่นี่ห้องน้ำฟรี่
ใช
ฮัลโหล
Hello.
เขาเห็นกล้องเขาเลย say bye bye
คือถนนเส้นเนี้ยชอบเดินมากเลยเพราะว่ามันเป็นร้านเครื่องสำอางทั้งเส้น
ซึ่งณวันนี้
เกลี้ยงค่ะ
ไม่มีร้านเปิดค่ะ นิน in Wonderland ค่ะ <laughs> ตรงเข้าไปในตรอก นี่ไง ใช่อันนี้เปล่า นี่ไง The Burger โลโก้เป็นรูปแพนเค้กสตรอเบอรี่วางข้างบน
อันนี้มันร้านแพนเค้ก
ไม่ใช่หรออ๋อแพนเค้กโอ้ต้องใส่แว่นแล้วเนี่ย ผิดร้านนะคะ ผิดร้านค่ะ
อันนี้นะคะเป็นร้านขายเมล็ดกัญชานะคะ
อยากลอง แต่ไม่กล้าลอง
On
<laughs>
คือประสบการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ on air ไม่ได้
เฮ้ยต้องมีต้องมี
ต้องมี อ่ะร้านนี้ไง Melly's Cookie Bar
โอ้ยโอ้ยคุ้นคุ้น
ปิดปะวะ เฮ้ยปิด
ปิดแล้วเหรอ
เนี่ย closed
โอ้ยปิดแล้วค่ะ
ปิด4 โมงเขาเปลี่ยนเวลา แต่ Google ไม่อัปเดต
อ๋อ ใช่ Google Map
สรุปว่า
โอ้ยร้านนี้พี่ปุ๊กเคยมาซื้อกาแฟกิน
เราเคยกิน
เพราะว่าพี่มาเดินห้างนี้แต่ไม่ได้กินขนม ไม่ได้กิน croissant
ไว้รอบหน้าละกัน
วันนี้เราก็พลาดไปสองร้านเนาะสองร้านเราไม่ได้กิน
เป็น เป็งเศร้า
เออ
ไม่แต่ว่าก็ถือว่าโอเค
อ่ะ
เรามาดู
อือหือ
location แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปก็อีก เกือบ10 ล้านอะ
<laughs> จะ say bye bye สำหรับ mission croissant ของเราวัน นี้
First time นะคะ
ใช่ แล้วเราก็
Wait แล้วก็ wait for next episode
next episode for another shop เนาะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารไทยที่ร้านผู้ไทยกันก่อน
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
Yeah,
คนที่ เคยกินบ่อยๆแล้วก็ไม่ต้องอิจฉาเรา
see you <laughs> โอเค แล้วเจอกันบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบา ย ดู